สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับครับช่องอีสานเที่ยวนัวครับ วันนี้พามาทำบุญครับ อยู่ วัดหนองพงนกครับ หรือว่าวัด เจริญราษฎร์บำรุงครับ เป็นวัดที่ สวยงามอีกวัดหนึ่งของจังหวัดนครปฐมครับ พาท่านผู้ชมมาชมความงามครับ เอาละครับ ก่อนจะไปชมคลิปก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ไปครับบ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ได้ เดินเข้ามาด้านหน้าพระอุโบสถแล้วครับ เดินเข้ามาก็มาเจอ สมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกครับ ยืนเด่นสง่าอยู่หน้าพระอุโบสถครับ เข้ามาแล้ว นางก็จะบ่พลาดครับ ทำบุญอีกเช่นเคยครับ นำพานดอกไม้ไป ขอพรครับ ไหว้ขอพรสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลก ทำให้ชีวิตสว่างไสวชีวิต รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าครับ อยู่ด้านข้างก็มีเติมน้ำมันตะเกียงครับ ไปครับ เข้าไปชมในภายในพระอุโบสถกันครับ ว่าสิงามสวยงามส่ำใดครับ พระอุโบสถ เปิดให้เข้าเวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอพระพุทธรูป หรือว่าหลวงพ่อมงคลนิมิตร สร้างโดยศิลาทั้งองค์ครับ อายุ สี่ร้อย กว่าปีครับ มากราบไหว้ขอพรท่านได้ครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ใหญ่โตครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในใกล้ๆกันครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาอยู่ในภายในพระอุโบสถแล้วครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่เป็นสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิครับ องค์ใหญ่ตั้งเด่นสง่า ถือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐมก็ว่าได้ครับ เป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งเลยครับ เชิญทุกท่านเข้ามาร่วมทำบุญไหว้พระขอพรกันได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็เติมน้ำมันตะเกียงครับ นางก็จะบ่พลาดครับ เพื่อให้ชีวิตสว่างไสว ทำอิหยังก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีครับ จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้ประชาชนก็ได้เข้ามาร่วมทำบุญกันเยอะแยะครับ ตรงนี้ก็ทำบุญสร้างพระอุโบสถสมเด็จองค์ปฐมครับ ผมก็บ่พลาดครับ ทำบุญอีกเช่นเคยครับ อยู่ด้านนอกพระอุโบสถครับ มีท้าวเวสสุวรรณให้ได้กราบไหว้ขอพรกันครับ แล้วตรงนี้ก็มาร่วมทำบุญถวายโลงศพกันได้ครับ ส่วนวัตถุมงคลของทางวัดนี่ก็มีให้เช่าบูชากันเยอะแยะครับ มีทั้งตะกรุด มีทั้งหลวงพ่อต่างๆ ให้มาบูชากันได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวออกไปชมด้านหน้าพระอุโบสถกันครับ ไปครับ องค์เหลืองๆตั้งเด่นสง่านี่เป็นสมเด็จองค์ปฐมปางนางเมืองครับ เดี๋ยวไปไล่ชมกันทีละองค์กันเลยครับ ด้านขวาขององค์ปฐมปางนางเมืองนะครับ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จองค์ปฐมปางอู่ทอง อยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นนาคปักษานาคเจ็ดเศียรครับ เดี๋ยวไปชมองค์อื่นต่อครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็นสมเด็จองค์ปฐมปางอยุธยา แล้วก็มีสัตว์ในตำนานครับ วายุภักษ์ แล้วอีกองค์นี้ก็สมเด็จองค์ปฐมปางรัตนโกสินทร์ สัตว์ในตำนานก็จะเป็นหงส์ครับที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมีปางอุ้มบาทอยู่ซ้ายขวาครับ อยู่อยู่ข้างหน้านี่ก็จะมีช้างอยู่ซ้ายขวาครับ อยู่ตรงปางนางเมืองครับ ด้านซ้ายขององค์พระปฐมปางนางเมืองครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ทีละองค์ครับ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมปางลพบุรีครับ อยู่ข้างหน้าก็เป็นช้างหัสดีลิงครับ และองค์ถัดมาก็จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมปางสุโขทัย ข้างหน้านี่เป็นนกกระเวทครับ แล้วก็ส่วนอีกองค์หนึ่งนี่ก็เป็นสมเด็จองค์พระปฐมปางล้านนา มีพญายุงทองครับ เป็นสัตว์ในตำนาน หลวงพ่อท่านสร้างขึ้นมาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนเขามากราบไหว้และถ่ายรูปกันได้ครับ มาชมภาพโดยรวมกันครับ อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ วัดหนองพงนก อยู่อำเภอกำแพงแสนครับ อยู่จังหวัดนครปฐม เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งของนครปฐมครับ เดี๋ยวเดินชมเขาไปใกล้ๆกันครับ ก่อนเสียมลาพาจากกันไปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับ